ตัวต่อมานะก็จะเป็นเจ้า Rockstar Freddy นะ Rockstar Freddy ก็จะอยู่ที่ร้าน Fazbear Entertainment นะฮะ ร้าน Fazbear Entertainment ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ให้เราเดินไปที่ข้างหน้าเลย พอมาถึงข้างหน้าตรงนี้นะฮะ ให้เรากดหาเหรียญ five coin นะ หรือ ห้า เหรียญนะฮะ ห้องแรกอยู่ที่ห้องข้างหน้าเลย แล้วกดแคมเมรานะ นี่นะ แล้วก็จะเจอ อ่า เรียบร้อยนะฮะ ห้องต่อมานะฮะ ก็จะเป็นห้องตรงนี้นะฮะ ห้องปาร์ตี้ ปาร์ตี้ ปาร์ตี้รวมนะ เราก็เปิดแคมมาหน่อย นี่นะ เหรียญที่สองนะฮะ เหรียญที่สามนะฮะ แล้วก็ เหรียญที่สี่นะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะฮะ แคมที่เจ็ดนะ เหรียญสุดท้าย เหรียญที่ห้านะฮะ เรียบร้อย ก็จะได้ห้าเหรียญนะฮะ แล้วก็ไปที่หลัง stage นะฮะ เพื่อไปคุยกับ Rockstar Freddy นั่นเองนะฮะ แต่เขาจะอยู่ในรูปของหัวนะฮะ เราก็จะปลดล็อกเจ้า Rockstar Freddy ได้แล้วนะฮะ ตัวต่อมานะจะเป็นเจ้า Rockstar Chica และก็ Rockstar Bonnie นะฮะ ให้เราไปที่ Fazbear Entertainment นะฮะ แล้วก็เข้าไปที่ร้านนะฮะ พอไปถึงร้านนะฮะ ให้เราไปที่โซนอาร์เคดนะฮะ เพื่อไปเล่นมินิเกมนะฮะ มินิเกมนี้ทุกคนอาจจะคุ้นเคยนะฮะ เรามาเล่นของเจ้า Rockstar Bonnie ก่อนนะฮะ จะเป็นการเล่นรถแข่งให้คะแนนถึง หนึ่งพันสองร้อย นะฮะ เมื่อผ่าน หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็จะได้นะฮะ Unlock ผมไม่แน่ใจว่าเล่นยังไง เราต้องแบบมีสตินะ ปึ๊บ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 ให้มันเข้าเส้นชัยจะได้คะแนนนะเนี่ยเออเออจุบแลบแล้วนะ อีกหกร้อยอะ เรียบร้อยนะฮะ ก็จะได้แล้วนะฮะ เราต้องทำให้ครบ อ่า นะฮะ แล้วเราก็ครั้งต่อมานะ แล้วก็ไปเล่นพิซซ่านะฮะ เกมพิซซ่า ปึ๊บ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  เหมือนที่เรา เคยเล่นกันใน อ่า อะไรวะ ในเกมเฟดดี้หกป่ะ เออ จำไม่ได้แล้ว <laughs> ผมไม่ได้เล่นเกมเฟดดี้ แบบของสกอตมานานแล้วนะ แต่ก็ชอบแบบว่าของ Ultimate Custom Night นะ สนุกดี เฮ้ย ตรงนี้มีศัตรูนะฮะ มี Black Freddy นะ ไม่ดิ Brown วะ ไม่ไม่ไม่ มันคืออะไรวะ สีเทา Grey Freddy เหรอ อ่า เราล่อตรงนี้นะ เฮ้ย ฉลาดนะ อุ๊ย ตุ๊ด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  เรียบร้อย กึกกึก อ่า เอ้ย มันเริ่ม มันเริ่มจะปิดว่ะ เฮ้ย อ่า เหลือเด็กคนเดียวนะ ขึ้นมาหน่อยพี่ชาย ขึ้นมาหน่อย ขึ้นมาหน่อย เราต้องเล่นให้ถึง อ่า พันอัพขึ้นไปนะฮะ ปุ๊บปุ๊บ มาหน่อยพี่ชาย เด็ก เด็ก <laughs> เสียพิซซ่า เฮ้ย กึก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  เฮ้ย เล่นไม่ได้ว่ะ นี่ อันนี้ลงมา ลงมา ลงมา ซ้าย เรียบร้อยนะ ชนะ เราก็จะปลดล็อกทั้งสองตัวแล้วนะฮะ โอเค ตัวต่อมานะก็จะเป็นเจ้า Rockstar Foxy นะ Rockstar Foxy เนี่ยก็ให้เราไปที่ Fazbear Entertainment นะฮะ ปึ๊บ โดด อ่า เสร็จปุ๊บเราก็มาตรงนี้นะฮะ อาจจะมืดนิดหน่อยนะครับ เพราะว่า ไฟฉายมันเหมือนจะแบตหมดนะฮะ ให้เรามาตรงบ้านตรงนี้นะฮะ เราจะเจอกับเจ้านกแก้วของเจ้า Rockstar Foxy นะ ให้เรานะฮะ เนอะไปตรง รถคันนั้นนะฮะ เดี๋ยวเจ้าตัวนี้มันก็มาเองนะฮะ เรามารอตรงนี้เลย มาแล้วนะ น้องมาแล้ว อ่า ครั้งต่อมานะ เขาก็จะไปอยู่ถังขยะหลังร้านนะฮะ น้องก็อยู่ตรงนี้นะฮะ อ่า ต่อมานะฮะ ให้เราไปตรง เอ่อ ตรงสไลเดอร์นะ ถ้าจำไม่ผิด สไลเดอร์ แม่งบิน บินแบบว่า ข้ามเมืองไปเลยนะฮะ สไลเดอร์ตรงไหนวะ นี่นะฮะ สไลเดอร์ก็จะอยู่ตรงข้างๆร้านนะ ผมก็เดินอ้อมไปซะไกลเลย เรียบร้อยนะ แล้วก็จะปลดล็อกเจ้า Rockstar Foxy แล้วนะฮะ